The world on this day.
ย้อนไปในวันวานเรื่องราวความรักของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระนามเดิมหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2489 เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งประทับอยู่ในเมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้เสด็จไปยังประเทศฝรั่งเศส เพื่อทอดพระเนตรรถยนต์พระที่นั่งแทนคันเดิม ซึ่งทรงใช้มานาน โดยโปรดเกล้าให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสพร้อมครอบครัวเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โดยในปี 2521 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานสัมภาษณ์ในภาพยนตร์สารคดีเรื่อง ขวัญของชาติ ซึ่งผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ BBC กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่าสำหรับข้าพเจ้าเป็นการเกลียดแรกพบมากกว่ารักแรกพบ เนื่องเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าจะเสด็จถึงเวลาบ่าย 4 โมง แต่จริงแล้วเสด็จมาถึง 1 ทุ่มช้ากว่านัดหมายตั้ง 3 ชั่วโมง ทรงทำให้ข้าพเจ้าต้องซ้อมถอนสายบัวอยู่จนแล้วจนเล่า จึงเป็นการเกลียดเมื่อแรกพบมากกว่ารักแรกพบ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเวลาเสด็จยังกรุงปารีสในหลวงรัชกาลที่ 9 จะประทับที่สถานทูตไทยณกรุงปารีสทำให้ครอบครัวหม่อมเจ้านักขัตมงคล ซึ่งรวมถึงหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นที่คุ้นเคยเบื้องพระยุคลบาท ความที่ได้พบพระพักตร์บ่อยครั้ง ทั้งยังมีความชอบในสิ่งเดียวกัน โดยเฉพาะการดนตรีทำให้ยิ่งประทับพระราชหฤทัยจนในที่สุดพิธีหมั้นภายในครอบครัวจึงเกิดขึ้น โดยจัดพิธีขึ้นเป็นการภายในอย่างเรียบง่ายณเมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2492 หรือวันนี้เมื่อ 73 ปีก่อนนั่นเอง
The world on this day. This is the independence concept of thaipost newspaper.